สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการนะครับ เชื่อม ต่อชิ้นงานนะครับ เก้าสิบ องศากันนะครับ ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นที่นิยมในสำหรับในหมู่ช่างพวกที่ทำงานเหล็กดัดนะครับ หรือว่าคนที่ ต้องทำกรอบพวกประตูนะครับ หน้าต่างอะไรพวกนี้นะครับ ที่เป็นกรอบสี่เหลี่ยมนะครับ ขนาดค่อนข้างใหญ่เนี่ย อย่างตัวผมเองนะครับ ก็เวลาที่ต้องประกอบชิ้นงานที่ขนาดค่อนข้างใหญ่นะครับ อย่างเช่นโครงประตูเนี่ย ผมก็ยังใช้วิธีนี้อยู่เป็นประจำนะครับ ก็ สำหรับผมครับมันเป็นวิธีที่ สะดวกนะครับ แล้วก็ช่วยได้ดีในการที่เราจะประกอบชิ้นงานขนาดใหญ่นะครับ ก็เดี๋ยวลองมาดูกันครับว่าวิธีนี้นะครับมันทำยังไงบ้างนะครับ โอเคครับ อันนี้ก็เป็นชิ้นงานที่ เราตัดเตรียมไว้เรียบร้อยนะครับ ก็บากมุม สี่สิบห้า องศามาเรียบร้อยแล้ว ต่อกันก็ได้เป็นมุมฉากหรือว่ามุม เก้าสิบ องศานะครับ อุปกรณ์ที่เราต้องใช้ก็มีฉากนะครับ เก้าสิบ องศา แล้วก็ เศษเหล็กอันนึงนะครับ หรือว่าเราจะตัดเหล็กอะไรมาก็ได้นะครับ เอาไว้เป็นเหล็กสำหรับดามชิ้นงาน สองตัวนี้ครับ ให้ยึดติดกันในมุมที่เราต้องการนะครับ ก็ถ้าเกิดอย่างในงานพวก ช่างที่ทำเหล็กดัดนะครับ เขาก็จะใช้เศษเหล็กพวกที่ เหล็กเหลี่ยมตันหรือว่าเหล็กกลมตันนะครับ ที่เขาเอามาทำซี่ลูกกรงนะครับ ที่เหลือๆเนี่ยเขาก็จะมาทำเป็นเหล็กดามแบบนี้นะครับ ผมเองก็เหมือนกันนะครับ ประมาณนี้แหละ นะครับ วิธีการนะครับก็ตามปกติครับ เราก็จะประกบชิ้นงานนะครับ เข้าด้วยกันก่อนนะครับ เสร็จแล้วก็เช็คมุมนะครับ ให้ได้มุมฉากหรือว่ามุม เก้าสิบ องศานะครับ อันนี้ได้ เก้าสิบ แล้วนะครับ พอได้มุม เก้าสิบ องศาแล้วนะครับ ผมจะแท็กชิ้นงาน สอง ชิ้นนะครับ ติดกันก่อน หนึ่ง จุดนะครับ โดยผมจะเชื่อมบริเวณ ใกล้ๆมุมด้านนอกนี้นะครับ ด้านบนเนี้ย หนึ่ง จุดปึ๊บ พอแท็กไว้เสร็จแล้วนะครับ ผมจะเอาชิ้นงานตัวนี้มาเตรียมไว้ เหล็กดามนะครับ มาเตรียมรอไว้นะครับ ตำแหน่งของเหล็กดามนะครับ พยายามวางให้ใกล้ แนวเชื่อมของเรา แนวนี้นะครับ ตรงที่เราจะเชื่อมนะครับ ให้มากที่สุดนะครับ เนื่องจากว่า มันจะช่วยป้องกัน การหดตัวของแนวเชื่อม แล้วก็การบิดงอของชิ้นงานพวกนี้นะครับ ได้ดีนะครับ ยิ่งใกล้ก็ยิ่งดีนะครับ แต่ว่าไม่ใช่ใกล้เกินจน เราเชื่อมตรงนี้นะครับ ได้ลำบากนะครับ เอาเอาที่พอประมาณก็แล้วกันนะครับ เสร็จแล้วนะครับ พอมาวางสมมติว่าผมวางประมาณนี้ ผมก็จะแท็ก เหล็กดามกับชิ้นงานนะครับ ติดกันหนึ่งจุดนะครับ ด้านไหนก็ได้นะครับ แต่ถ้าจะให้สะดวกนะครับ ถ้าเราแท็กตรงนี้ด้านนี้ใช่ไหมครับ อีกชิ้นหนึ่งคือชิ้นนี้นะครับ ก็ควรจะแท็กด้านเดียวกันนะครับ เหตุผลก็คือ เวลาเอาเหล็กดามออกนะครับ ในตอนเราจบงานนะครับ มันจะเอาออกง่ายก็คือเราบิดแล้วมันก็จะหักออกเลยนะครับ แต่ถ้าเกิดถามว่าคนละด้านได้ไหมนะครับ ได้ครับ ข้อดีของมันก็คือแข็งแรงนะครับ แข็งแรงกว่าเมื่อกี้แบบเมื่อกี้ แต่ว่าเวลาเอาออกนะครับ เราต้องเจียฝั่งไหนฝั่งหนึ่งออกก่อน แล้วถึงจะหักออกได้นะครับ อ่า ก็แล้วแต่ความขยันก็แล้วกันนะครับ อันนี้ นะครับ อ่า ทวนนิดนึงนะครับ ประกบชิ้นงานนะครับ เช็คมุม แต้มข้างนอกไว้ อ่า บริเวณชิดมุมนอกไว้หนึ่งจุดนะครับ เอาเหล็กดามมาวางนะครับ แท็กไว้หนึ่งจุดนะครับ เสร็จแล้วหลังจากแท็กแล้วนะครับ ผมก็จะเช็ค confirm ชิ้นงานผมอีกทีหนึ่งว่ามันยังได้ เก้าสิบ องศาอยู่หรือเปล่านะครับ ถ้าไม่ได้นะครับ เรายังมีโอกาสปรับแต่งได้นะครับ ดัดได้นะครับ อ้าได้ แล้วก็หุบเข้าได้อีกนิดหน่อยนะครับ อ่ะ สมมติว่าผมได้ละ โอเคละนะครับ ผมก็จะมาแท็กเพิ่มตรงนี้อีกหนึ่งจุดนะครับ พอแท็กเสร็จแล้วนะครับ มันก็จะยึดมุม เก้าสิบ องศาผมไปละ ผมก็จะมาแท็กชิ้นงานนะครับ ตรงใกล้ๆกับมุมด้านในเนี่ยไว้อีกหนึ่งจุดนะครับ พอแท็กเสร็จแล้วนะครับ ผมก็จะกลับด้าน นะครับ แล้วก็แท็ก ด้านใต้นี้นะครับ พลิกขึ้นมาเลยก็ได้นะครับ แล้วก็แท็กไว้อีกหนึ่งจุด หรือว่าสองจุดก็ได้นะครับ ในกรณีที่ชิ้นงานเป็นบานประตูนะครับ ซึ่งเราต้องทำสี่มุมเนี่ย ก็ทำเหมือนเหมือนกันนะครับ เราทำมุมนี้เสร็จ แล้วก็ไปทำมุมอื่นต่อเรื่อยๆนะครับ ก็แท็กไว้จนครบ สี่มุมด้วยกันนะครับ หลังจากนั้นเราก็เชื่อมเสร็จแล้วนะครับ ถ้าเกิดในกรณีที่เรายังยังไม่จบงานนะ สมมติว่าเราทำบานประตูเหล็กดัดนะครับ เราก็ใส่ซี่ลูกกรงให้เสร็จเรียบร้อยทีเดียวเลยก็ได้นะครับ แล้วก็ตอนจบงานค่อยมาเอาเหล็ก ดามตัวนี้ออกนะครับ มันก็จะช่วยรักษา รูปทรงของบานประตูของเรานะครับ ให้อยู่ในมุมที่ถูกต้องตลอดนะครับ จนจนกว่าเราจะจบงาน พอเราเชื่อมชิ้นงานอื่นไปแล้วเนี่ยครับ มันก็จะแข็งอยู่ในลักษณะรูปทรงนั้นนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวผมจะลอง ทำชิ้นงานจริงนะครับ ให้ดู หนึ่งมุมนะครับ ไม่ได้ทำทั้งทั้งสี่มุมจนเป็นบานประตูนะครับ แต่ผมจะลองทำให้ดูเป็นตัวอย่างแค่มุมนี้แหละ ชิ้นนี้แหละครับ แค่มุมเดียวนะครับ เดี๋ยวลองดูครับ ก็เรียบร้อยไปแล้วนะครับ วิธีการเชื่อมเข้ามุมต่างๆนะครับ ด้วยการใช้เหล็กดามนะครับ จริงๆแล้ววิธีนี้นะครับ มันก็ใช้หลักการเดียวกับการใช้แม่เหล็กต่างๆนะครับ ช่วยจับชิ้นงานนะครับ เพียงแต่ว่าวิธีนี้มันให้ความแข็งแรงที่สูงกว่านะครับ โอกาสลื่นไถลของชิ้นงานเนี่ยครับที่จะออกจากมุมที่เราตั้งไว้นะครับ มันก็จะมีน้อยกว่านะครับ ก็เป็นวิธีที่ง่ายๆนะครับ ไม่ยุ่งยากนะครับ เหมาะกับชิ้นงานที่มีขนาดค่อนข้างใหญ่ โดยเฉพาะอย่างพวก โครงประตูโครงหน้าต่างอะไรพวกนี้นะครับ เหมาะกับคนที่กำลังจะ DIY งานพวกนี้อยู่งานเหล็กดัดอะไรพวกนี้นะครับ ก็จะง่ายๆไม่ยุ่งยากจบประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ